เมื่อข้าวติดในห้องเครื่อง เครื่องจะมีเสียงอืดให้รีบปิดเครื่องทันที แล้วทำความสะอาดห้องเครื่องก่อนตามวิดีโอค่ะ ให้ขันน็อตที่ห้องเครื่องทั้งสี่ตัวออก จากนั้นนำหัวคัดข้าวออก และแผ่นเหล็กระหว่างห้องเครื่องออกตามวิดีโอค่ะ และนำตัวตะแกรงหกเหลี่ยมออก จากนั้นทำความสะอาดห้องเครื่องให้สะอาดตามวิดีโอ และนำตัวตะแกรงประกอบกลับเข้าไปคืนให้ตรงล็อก ประกอบแผ่นเหล็กสี่เหลี่ยมกลับเข้าไปคืน ต่อมานำหัวคัดข้าวประกอบกลับเข้าไปคืนจากวิดีโอค่ะ เมื่อฝาฉิ่งเกยออกมาจากนอกตัวมันเองไม่สามารถจะประกอบกลับเข้าไปคืน จะต้องปรับมาที่เบอร์ศูนย์ก่อน ให้ฝาฉิ่งอยู่ในตัวมันเองถึงจะประกอบกลับเข้าไปคืน เมื่อประกอบกลับเข้าไปคืนเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะ